สวัสดีครับ มื้อนี้อัดบั้งไฟครับ เนื่องจากชุดบ่บาดาลเฮาจูดหมดแล้ว จาวหนึ่งผ่านหนึ่งครับ บล็อกช่างอ้วนครับมื้อนี้ อันนี้ทรายครับ ฝนตก ทรายเปียก ก็เลยได้อบครับ อบให้มันแห้ง ใช้ได้คือกันนะครับ อันนี้มือนะครับ ผสมไว้แล้ว มือลำตัวนะครับ มือสิบเอ็ดครับ สิบเอ็ด สูตรเก่านี่นะครับ มือหัว อันนี้ใส่มาดพร้อม อันนี้มือคอ ละเอียด นี่ท่อครับ ยี่ห้อไฮรอน แปดจุดห้า นะครับ สิเต็มแล้ว เป็นมือปุ๋ยนะครับตัวนี้ แต่ตัวที่ผสมไว้นี่เป็น สาม เอ ครับ ตอง เอ มาบินหายากครับช่วงนี้ นี่ครับ มีที่เด็ดนำเสนอครับ บั้งไฟพลุโบราณครับ สี่ครับ สี่นัดครับ มีตอกไว้เคียนบั้งไฟนะครับ อันนั้นตูด อันตูด อันนี้อัดตูด อัดแรงดันสามร้อยซาวครับ สิออกมาเป็นอะไรเนาะ ติดตามครับ ติดตาม เดี๋ยวตอนคลอด เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกครับ คลอดแล้วครับ เก้าสิบห้าเซนครับ หกโลห้า บ่ได้อัดใหญ่ครับ จับหัวโปอยู่ อัดต่อครับ ให้ช่างเซาเมื่อยก่อน มันนานสุกฮะ
สุกแล้ววันนี้นะ
ผึ่งให้เย็นเหรอ
อืม เดี๋ยวพึ่งให้เย็น อยากมาตักขั้วไหม
<laughs> งัวบ่แม่นไปจูดบั้งไฟชิงงัวได้เด้อ งัวเจ้าของบล็อก <laughs> ถือว่าโอเคครับ ลำตัวออกมาส่ำนี้ บ่ใหญ่บ่น้อย พอดีครับ หกโลสี่ หกโลห้า ใหญ่หลายก็ยาก ไปแต่เสียงครับ อัดต่อครับ อีกสองบั้ง นี่ก็ขั่วต่อครับ เขามาเบิ่งก็กดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวไปสนามเดี๋ยวจูดให้เบิ่งครับ ไปสนามเดี๋ยวเบิ่งแท้ ถ้าไปหลายคนเด้อ ไปผู้เดียวบ่ได้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายครับ ครับ